เรื่องน้ำหนักนะครับ มันเป็นปัญหาของทุกๆท่านหลายคนนะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ผมสิมาบอกเคล็ดลับวิธีลดน้ำหนักแบบด่วนทันใจ ตั้งใจเบิ่งให้ดีนะครับ เบิ่งให้คลิปให้จบนะครับ อย่าฟ้าวหนีไปไสนะครับ รับรองได้ผลรวดเร็วทันใจ โอเค บ่ต้องรีรอไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่สิบสี่โลครึ่งนะครับ นี่น้ำ น้ำสิบสี่โลครึ่งนะครับ น้ำหนักสิบสี่โลครึ่งนะครับ เคล็ดลับง่ายๆคืออยากให้มันลดลง น้ำหนักลดก็คือ ตักออกครับ ตักออกแบบด่วน มักลดด่วนแบบด่วนก็ตักแบบเร็ว มักให้ลดเร็วก็ใส่ภาชนะ ใส่ภาชนะใหญ่ๆตักออกนะครับ ตักออกเรื่อยๆ ลด ลดลงเรื่อยๆครับ น้ำหนัก จากน้ำหนักๆนี่ครับ แป๊บเดียวครับ จากสิบสี่โลครึ่งเหลือสิบโล มันอยากให้มันลดลงอีก เราก็ตักออกอีกนะครับ ตักออกอีก เหลือแปดโลครึ่งบัดนี้ คืออยากให้มันลดลงแฮงกว่านี้ เราก็ตักเร็วๆ ว่าซั่นก็เทถิ่มโลดครับ น้ำมันก็สิบ่หนักบัดนี้ มันสิหนักแต่คุนี่โลหนึ่ง